จังหวัดสระบุรีแถลงข่าวประเพณีตักบาตรดอกเข้าพรรษา และถวายเทียนพระราชทานจังหวัดสระบุรี ณ วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร สืบสานประเพณีวัฒนธรรมหนึ่งเดียวในโลก ด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม โดยจะมีพิธีเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่ในวันที่ เก้า กรกฎาคม ชมความอลังการของขบวนวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์และประวัติประเพณีตักบาตรดอกเข้าพรรษา รถบุพชาติ ปีนี้กำหนดจัดในระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เป็นอย่างไรอีกสักครู่หนึ่งทุกท่านจะได้รับทราบผ่านการแถลงข่าวค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับ ตอนนี้หลาย ๆ ท่านน่าจะพร้อมแล้วนะครับนักแสดงของเราก็พร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้ขอนำทุกท่านเข้าสู่การแสดงในชุดแรกก่อนที่เราจะเข้าสู่ในช่วงของการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ การแสดงในชุดนี้มีชื่อชุดว่าระบำเทพบันเทิงขอเสียงปรบมือด้วยครับ
วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปด นาฬิกา นายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานในการแถลงข่าวงานประเพณีตักบาตรดอกเข้าพรรษา และถวายเทียนพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้กำหนดจัดในระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะมีพิธีเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่ในวันที่ เก้า กรกฎาคม พร้อมด้วยนายมนัสพันธ์ดอนก้อนไพรในอำเภอพระพุทธบาทนางนิตยาเมธีวุฒิกร รองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพระนครศรีอยุธยา นางวิภาวรรณ ห้าวหาญ วัฒนธรรมจังหวัดสระบุรี พันตำรวจเอกสมคิดสาวิสัย รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี และนายชนะนันทปัญญา รองนายกเทศมนตรีเมืองพระพุทธบาทร่วมแถลงข่าว
ของผมจัดมา ยี่สิบสอง ปีแล้ว ถ้าไม่ดีจริงมันคงไม่ ยี่สิบสอง ปี ในปีนี้ ยี่สิบสอง ปี แล้วถ้าไม่แน่จริงรอยพุทธบาทวัดพุทธบาทบ้านผมมัน สี่ร้อยหนึ่ง ปี
นายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีกล่าวว่า จังหวัดสระบุรีมุ่งเน้นส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด ตามแนวทางยุทธศาสตร์ของรัฐบาลคือ เชื่อมโยงโครงสร้างพื้นฐานด้านการท่องเที่ยว สร้างความเชื่อมั่นและมอบประสบการณ์การท่องเที่ยวที่มีคุณค่าสูง และการบริหารจัดการการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของจังหวัดสระบุรี คือประเด็นการส่งเสริมและเชื่อมโยงการท่องเที่ยวแบบบูรณาการ เพื่อพัฒนาสู่แหล่งท่องเที่ยวระดับจังหวัดโดยจังหวัดสระบุรีให้ทุกอำเภอได้ค้นหาอัตลักษณ์ที่โดดเด่น เพื่อส่งเสริมและพัฒนาไปสู่การท่องเที่ยวต่อไป โดยจังหวัดสระบุรีมีงานสำคัญที่เป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม สองงานหลักๆ คือเทศกาลเข้าพรรษา มีประเพณีตักบาตรดอกเข้าพรรษาณวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร และเมื่อถึงวันออกพรรษาก็จะมีประเพณีตักบาตรข้าวต้มลูกโยน ณ วัดพระพุทธฉาย โดยเฉพาะงานตักบาตรดอกเข้าพรรษานั้นมีความโดดเด่นเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลก และแต่ละปีก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เดินทางมาร่วมงานนับแสนคน สร้างเม็ดเงินทางด้านเศรษฐกิจให้จังหวัดสระบุรีได้เป็นอย่างดี และปีนี้ก็จะมีการจัดงานที่แปลกและยิ่งใหญ่กว่าปีที่ผ่านมา เพื่อให้เกิดความประทับใจ
รวมไปถึงว่าทำไมเราถึงมีแนวคิดริเริ่มในการจัดงานประเพณีตั้งแต่ระดับพื้นที่จนกลายเป็นระดับหนึ่งเดียวในโลกได้ต้อง
จัดสรรงบประมาณมามากมายในการสนับสนุนงบประมาณในเชิงของการท่องเที่ยวอัตลักษณ์ทั้ง สิบสาม อำเภอรวมถึงเรื่องของงาน ประเพณีตักบาตรดอกพรรษานะครับที่เกี่ยวกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องด้วยว่าวันนี้สระบุรีไปไกลแล้วล่ะเพราะการท่องเที่ยวมันเยอะมากนะครับทั้งในเชิงของประวัติศาสตร์เชิงประเพณีวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยเรามีครบทั้ง สิบสาม อำเภอ มีครบทั้ง สิบสาม อำเภอ ศักยภาพของทางงบประมาณต่างๆครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยเฉพาะก็มีการพูดคุยกันระหว่าง ทางจังหวัดกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัด แล้วก็รับการสนับสนุนด้วยดีมาตลอดนะครับอย่างล่าสุดเดี๋ยวศุกร์หน้าเนี่ยก็ต้องไปงานเจ้าอมอีกแล้วใช่ไหมก็เป็นงานที่เกิดจากความต้องการของ ชาวบ้านและภาคเกษตรกรอยากจัดงานไม้ล้อมชะอม ตรงนั้นก็เป็นแหล่งเศรษฐกิจใหญ่ของประเทศพยายามจัดลักษณะเนี่ยไปทุกอำเภอทุกอำเภอนั้นเฉลิมพระเกียรติหน้าแก่งคอยตอนเดือนมีพระบาทนะครับ ล่าสุดก็มีความคิดแนวคิดอีกแล้วว่าเออถ้าจัดลักษณะนี้เนี่ยมันน่าจะต้องมีงานใหญ่ๆสักงานหนึ่งนะครับเมื่อวานก็ไปมวกเหล็กไปร่วมงานกับทางอนุรักษ์ลำน้ำมวกเหล็ก ก็เมืองคาวบอยก็ไปแก้ปัญหาให้เขาเรียบร้อยแล้วได้งบซ่อมแซมอุดหนุนทั่วไป เจ็ดแปด ล้านถ้าทำเสร็จปุ๊บก็ตรงนั้นก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแมกเนตอีกตัวหนึ่งนะครับก็เลยให้โจทย์ตอบเพิ่มเติมมาทีว่าจะทำอย่างไรให้ดึงการท่องเที่ยวของสระบุรีเข้ามาแจมให้ได้ เรามีการจัดงาน วันเข้าวันเข้าพรรษาคือประเพณีตักบาตรดอกเข้าพรรษาที่พุทธบาท ขณะเดียวกันออกออกพรรษาเราก็มีงานข้าวต้มลูกโยนเด็กใช่ไหมสองงานเนี่ยทั้งเข้าพรรษาทั้งออกพรรษากลายเป็นงานประเพณีที่คู่กับจังหวัดสระบุรีละในความสำคัญอย่างน้อยในในปีหนึ่งเนี่ยต้องมีสองงานนี่เป็นงานหลักแล้วก็ได้งบประมาณงบประมาณหลักมาการที่เราได้งบประมาณจังหวัดมา เรื่อยๆมาเนี่ยมันข้อดีก็คือว่ามันจะต่อเนื่องได้ตลอดโอกาสที่มันจะไม่รับการจัดสรรประมาณน้อยมากฉะนั้นสองงานเนี้ยก็ต้องฝากทีมงานนะครับโดยเฉพาะงานประเพณีตักบาตรดอกพรรษาเนี่ยก็ต้องฝากทีมงานของทีมอำเภอพุทธบาทนำโดยท่านนายอำเภอพุทธบาทนำโดยท่านนายกเทศมนตรีนายกเทศมนตรีอยู่นู่นเมืองพุทธบาทลูกชายนายกเทศมนตรีอยู่นี่รองนายกเทศมนตรีแล้วก็ทีมงานผู้บริหารท้องถิ่นของอำเภอพุทธบาททั้งท่านสมาชิกสภาจังหวัดนะครับท่านนายกเทศบาลนายกอบตแล้วก็พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัด พุทธบาทจังหวัดสระบุรีด้วยนะครับ ว่าจะรักษาแล้วก็ต่อยอดอย่างไรให้งานมันยิ่งใหญ่เพิ่มขึ้นมากทุกปีนะครับ
สำหรับงานประเพณีตักบาตรดอกเข้าพรรษาปีนี้กำหนดจัดในวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหก นาฬิกา ชมขบวนเทียนพรรษาพระราชทาน ขบวนพยุหายาตรา ขบวนรถบุปชาติ ขบวนวัฒนธรรม และการแสดงในพิธีเปิดงาน และสิ่งที่ขาดไม่ได้คือพิธีล้างเท้าพระสงฆ์ที่ออกรับบิณฑบาต ถือเป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งที่เป็นกุศลและเป็นมงคลต่อชาวพุทธผู้ปฏิบัติทั้งสิ้น งานประเพณีตักบาตรดอกเข้าพรรษาวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร เป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านวัฒนธรรมของจังหวัดสระบุรีและของประเทศไทย ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลก ซึ่งก็กำหนดจัดขึ้นก่อนจะเข้าเทศกาลเข้าพรรษาของทุกปี ถือเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าและมีประวัติความเป็นมา คู่กับวัดพระพุทธบาทมาอย่างยาวนานหลายศตวรรษนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดสระบุรี ส่งผลดีต่อทางด้านการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของจังหวัดสระบุรีอีกด้วย
จังหวัดสระบุรีแล้วก็วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารนะครับในการที่จะจัดงานประเพณีตักบาตรดอกข้าวพรรษาและ แห่เทียนพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่ง กำหนดจัดขึ้นในห้วงวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับซึ่งเตรียมความพร้อมนะครับเรามีความพร้อมทั้งสามด้านด้วยกันด้านแรกก็คือ วันพิธีเปิดนะครับก็คือกำหนดไว้วันที่ เก้า กรกฎาคมเนี่ยซึ่งในวันพิธีเปิดเนี่ยจะบวนจะมีขบวนแห่นะครับทั้งสิบขบวนไม่ว่าจะเป็น ขบวนแห่เทียนเทียนพรรษาพระราชทานขบวนพยุหายาตราขบวนเจ้าเมืองสระบุรี ขบวนเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขบวนที่สื่อถึงหรือว่าความเชื่อเกี่ยวกับวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารแล้วก็ขบวนที่สื่อถึงอัตลักษณ์ของคนจังหวัดสระบุรีแล้วก็ยังมีที่ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นะครับที่จะจัดรถบุพชาติมาร่วมแห่ในครั้งนี้ทั้งห้าแห่งไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีเทศบาลเมืองสระบุรีเทศบาลเมืองทับกวางเทศบาลเมืองแก่งคอยแล้วก็เทศบาลตำบลหนองแคนะครับที่
ไม่แปลกใจเลยที่ สิบสาม อำเภอที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้กล่าวเนี่ยว่าทำการท่องเที่ยวเนี่ยมันส่งผลซึ่งททท.เราเนี่ยมอนิเตอร์ตลอดนะคะทางจังหวัดเนี่ยก็มีแผนที่จะทำการท่องเที่ยวเชื่อมโยงด้วยอยู่แล้วนะคะส่วนของททท.เนี่ยเราก็ได้ทำในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ในส่วนของการจัดกิจกรรมต่างๆแล้วก็เรื่องของปฏิทินท่องเที่ยวเนี่ยก็หายห่วงเลยเพราะว่าตอนนี้เว็บไซต์ของ Amazing Thailand นะคะก็ นำเรื่องของการประเพณีตักบาตรดอกเข้าพรรษาเนี่ยขึ้นบนเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วท่านสามารถเช็คได้นะคะ
ในการที่จะดูแลความสงบเรียบร้อยในงาน
ค่ะ
ขอให้พี่น้องประชาชนที่จะมาร่วมและก็ที่อยู่ในพื้นที่เราไว้วางใจพวกเราครับเราจะดูแลพวกท่านอย่างดี แล้วก็การจอดรถหรือการจราจรจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่จะมาดูแลพวกเราตามระยะเวลาที่มีการจัดงานตั้งแต่เริ่มขบวนแห่ยันวันสุดท้าย ในการที่จะดูแลความสงบเรียบร้อย และอำนวยความสะดวกเพื่องาน แห่งเดียวหนึ่งเดียวในโลกของสระบุรีเราครับ
นะครับให้ประเพณีวัฒนธรรมของพวกเราชาวพระพุทธบาทเนี่ยซึ่งแต่ก่อนก็เป็นประเพณีท้องถิ่นนะครับจนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็ค่อยๆขยายจนปรับตัวเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลกนะครับแล้วก็เป็นประเพณีที่ต้องบอกเลยว่าพวกเราเนี่ยการเริ่มต้นประเพณีตักบาตรดอกเข้าพรรษาเนี่ยเริ่มจากความศรัทธาและความเชื่อเพราะว่าพวกเราชาวพระพุทธบาทเนี่ยเรามีรอยพุทธบาทที่ประดิษฐานอยู่นะครับเป็นที่ยึดเหนี่ยวของพวกเราแล้วก็ด้วย วัฒนธรรมนะครับของการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็คือการที่นำสิ่งสักการะมาบูชารอยพุทธบาทนะครับซึ่งพวกเราเนี่ยก็นำนะครับดอกข้าวพรรษาซึ่งก็เป็นดอกไม้ที่อยู่บริเวณโดยรอบนะครับรอยพุทธบาทเพื่อที่จะเอามาบูชาซึ่งมาร่วมงานมาได้มาใส่บาตรนะครับก็ทำให้งานของเราเนี่ยจากที่มีการตักบาตรแค่หนึ่งรอบ
ค่ะ
ภายในวันเดียวคือวันเข้าพรรษานะครับก็ค่อยๆขยายออกมาเป็นสามวันแล้วจากสามวันที่พวกเราชาวพุทธบาทเนี่ยคิดว่า
ค่ะ
ไม่น่าจะมีคนมานะครับก็ค่อยๆเพิ่มจำนวนคนที่มาจากหลักพันเป็นหลักหมื่นนะครับจน ล่าสุดเนี่ยถ้าผม จำไม่ผิดนะครับน่าจะมีสามวันเนี่ยนักท่องเที่ยวน่าจะมาประมาณ หนึ่งแสน คนนะครับก็
โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสระบุรีได้ร่วมบูรณาการ กับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชนทุกทุกพื้นที่นะคะใน วัดพระพุทธบาท แห่งนี้นะคะซึ่งมีความสำคัญมา สี่ร้อย ปีแล้วมั้งคะ ก็มี สิ่งสำคัญด้านประวัติศาสตร์ก็คือรอยพระพุทธบาทนะคะ วัดพระพุทธบาทนี้นะคะก็จะได้จัดกิจกรรมที่สำคัญก็คือเทศกาลประเพณีตักบาตรดอกเข้าพรรษานะคะการเชื่อมโยงเส้นทางท่องเที่ยวด้วยนะคะไม่ใช่มาที่นี่ที่เดียวแล้วก็กลับเลยนะคะต้องมีการเชื่อมโยงเส้นทางท่องเที่ยวนะคะในแต่ละพื้นที่แต่ละจุดนะคะอันนี้
นั่นคือหมายความว่าถ้าคนมาจากกรุงเทพจะแวะตลาดหัวปลีก่อนก็ได้แล้วเข้ามาที่วัดพุทธบาทหรือวัดพุทธบาทเสร็จแล้วก็ไปวัดตลาดหัวปลีนะครับเช่นกันครับการเชื่อมโยงคงไม่ใช่ที่รอยพุทธบาทอย่างเดียวครับมองซ้ายก็สมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ครับทางขวาออกไปก็คือศาลเจ้าพ่อเขาตกสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องเชื่อมโยงให้ได้ว่าจะทำอย่างไรอย่างที่ท่านรองเอฟว่าครับความศรัทธา นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับนอกเหนือจากคนพุทธบาทสระบุรีแล้ว พุทธศาสนิกชนชาวสระบุรีแล้วก็นักท่องเที่ยวทั้ง ทั่วประเทศไทยแล้วกันนะครับก็ลองมาดูมาชมในเรื่องของประเพณีนะครับตักบาตรดอกเข้าพรรษาแล้วก็ประเพณีเรื่องของการถวายกฐินพระราชทานปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งจะมีความแตกต่างจากปีที่แล้ว แล้วก็ต้องมีความแตกต่างในแต่ละปีละปีไปถ้า งานประเพณีลักษณะนี้เราจัดได้คงยืนนานแล้วก็สามารถจัดได้ดีมันก็เป็นกำลังใจ ให้คนที่มีส่วนในร่วมการจัดงานทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งภาคเอกชนภาคราชการนะครับภาคองค์กรปกครองท้องถิ่นแล้วก็มีกำลังใจในการที่จะจัดงานลักษณะนี้ขึ้นอีกก็เชิญชวนอีกครั้งหนึ่งครับมาให้กำลังใจ นะครับคนพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรีนะครับเพื่อให้งานประเพณีตักบาตรดอกข้าวพรรษานะครับและประเพณีถวายกฐินอาเทียนพระราชทานเนี่ยได้คงอยู่ต่อเนื่องไปจนปีที่เท่าไหร่ไม่รู้จาก ยี่สิบสอง ปีจากนี้ ยี่สิบสอง ปีที่จัดมาเรื่อยๆไปนะครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับก็เชิญชวนมาท่องเที่ยวกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีท่านบัญชาชวรินทร์ค่ะท่านประธานในการแถลงข่าวนะคะ ค่ะสำหรับการจัดงานของเรานะคะเริ่มตั้งแต่วันที่วันที่เก้าวันที่สิบและวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะคะขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านนะคะได้มาร่วมงานประเพณีพร้อมกันค่ะ
ครับผม